ครับสวัสดีครับอยู่กับแม็คโครซิ่งดินด่วนนะครับผม อ่าครับมีเทคนิคเล็กน้อยๆมาฝาก พี่น้องนะครับ คูโบต้าคันใดที่มักติดคอนะครับมีวิธีนะครับ ที่ว่าโจกอย่างเดียวของพาโจก นี่ครับเดี๋ยวสิพาไปเมือง นี่ครับนี่มันเป็น เออยังไง นี่ครับ ก็มัน นี่อยู่ในคันเร่งนะครับ มันมาดันตัวนี้ไว้นี่เวลาเขาคลายคอมัน นี่ครับเวลาคลายคอ มันจะมาตั้มตัวนี้ก่อน แนะนำนี่ครับถอดออกเลยครับ ถอดออกมานะครับ แต่มันติดคอเนาะ ขึ้นขึ้นตู้ครับ เร่งเครื่องจังหน่อยหนึ่งครับ เร่งเครื่องขึ้นจังหน่อยหนึ่งนะครับเร่งเครื่องขึ้น นี่ครับเร่ง เร่งเครื่องขึ้นสักครึ่งหนึ่งก็ได้ครับ เอาเขาถอดถอดถอดออกแล้วนะครับนี่นี่ครับ ถอดตัวนี้ออกเลย เขาจะว่ายัดตัวนี้ไว้เนี่ยเวลาเขาคายมันมันจะบ่ออกอ่ะ นี่ครับเห็นเนาะ นี่เอาออกกันสิครับเขาออกแล้ว ดึงกันเลยนะครับ ไอ้เขาตัวเองทางเอาวิธีแล้ว โอเคนะครับเข้าใจว่า นี่ละ บดตัวนี้ออกเลยครับเนี่ย นี่เวลาเขาดึงมันคายมันจังหวะมันอะไรครับมันมันส้นนี่ก่อน ขาถอดนี่ออกจังหวะมันได้เร่งเครื่องขึ้นจังหน่อยหนึ่ง คายออกเลยเหรอครับ ที่สำนักออกคือออกครับพอ สำหรับคูโบต้านะครับที่ติดคอนะครับ นี่ครับทีมงานออกแรงมาเริ่มหิวเลยครับ หิวน้ำ เอาโอเคครับ เราจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม